ทีนี้จะ ชี้ให้เห็นว่ามันอาจจะกล่าวลงไปเป็นหลักได้เลยว่า ไอ้คำพูดที่รุนแรงเนี่ยภาษาวก รุ่นหลังบางคนที่เป็นผู้ คิดเก่ง สร้างคำพูดเก่งนี่พูดขึ้นมา เช่นเรื่องอนัตตานี่พระเจ้าก็พูดไปตามเนื้อผ้า ไปตามระเบียบคำพูดธรรมดาไม่มีตัวตนไม่มีอะไรนั่นนะ แต่คน ที่เป็นสาวก กลับพูดรุนแรงคือชัดกว่าชัดเจนกว่า แต่ยิ่งชัดเจนเท่าไหร่ยิ่งฟังยากเท่านั้น ยิ่งฟังไม่ค่อยรู้เท่านั้น แล้วคนนั้นก็เป็นภิกษุณีเป็นผู้หญิงด้วย วชิราภิกษุณี เป็นผู้ตั้งบทสูตรขึ้นมาว่าการกระทำมีอยู่ แต่ผู้กระทำหามีไม่ การเดินก็เดินไปแล้วแต่ผู้เดินหามีไม่ เป็นอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเราจะ ขยายออกไปเป็นกี่คู่ก็ได้ ความทุกข์ก็มีอยู่แต่ผู้ทุกข์หามีไม่ ความดับทุกข์ก็ทำไปแล้วแต่ผู้ดับทุกข์หามีไม่ ถ้าใครฟังข้อความที่นี่ออก ก็คือจะฟังอย่างที่ว่านี่ออก อย่างที่ว่าตายก่อนตายนี่ออก การกระทำมีแล้วก็ทำเสร็จแล้วด้วยแต่ไม่มีผู้กระทำ นี่เอ ถ้ามันเล็งถึงผู้ที่ยังมีกิเลส ถ้าว่าคำพูดนี้เล็งถึงผู้ยังมีกิเลสก็หมายความว่าที่แท้ ไอ้ผู้ที่ทำนั่นนะมันก็ ไม่ใช่ผู้ไม่ใช่บุคคลสัตว์บุคคลตัวตนอะไรมันเป็นกิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรม มันก็ทำกรรมไป การกระทำ มีแล้วก็ทำเสร็จแล้วแล้วผู้กระทำไม่มี ยกตัวอย่างสุนัข มันไปกินอุจจาระเป็นอาหารอย่างนี้ ถ้าเราพูดอย่างภาษาธรรมดาภาษาคนก็ว่ามีสุนัขตัวหนึ่งไปกินอุจจาระ แต่ถ้าเราพูดภาษาธรรมภาษาที่ลึกภาษาธรรมมันก็ไม่มีสุนัข คือมีกลุ่มแห่งสังขารเหตุปัจจัยอันหนึ่งซึ่งเราสมมติเรียกว่าสุนัขเนี่ย อันนี้การรู้สึกหิวก็แล้วมันก็ไปงับอะไรข้าวซึ่งมันก็ไม่รู้สึกว่าอุจจาระหรืออะไรซ้ำไป ถ้าเรา พูดอย่างภาษาคนก็มีสุนัขตัวหนึ่งกินอุจจาระเข้าไปแล้ว แต่ถ้าพูดอย่างภาษาธรรมมันก็ไม่มีอะไรไม่มีสุนัขหรือไม่มีอุจจาระ มีธรรมชาติเหตุปัจจัยสังขารเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของมันเนื้อหนังมันรู้สึกหิวมันก็ต้องไปงับอะไรกินคืนเข้าไป เราก็ไปดูสัตว์เล็กๆน้อยๆจะเห็นได้ง่าย โดยเฉพาะพวกสัตว์จุลินทรีย์นี่ไม่มีความคิดนึกอะไรมันก็กินอาหาร นี่ให้รู้ว่าคำพูดที่ลึกเนี่ยเพิ่งเกิดทีหลัง ลึกกว่าคมคายกว่ารุนแรงกว่าก็มี เช่นคำพูดของภิกษุณีชื่อวชิรา พูดเรื่องอนัตตาสุญญตานี่รุนแรงกว่าคำที่พระพุทธเจ้าตรัสอีกว่าทุกข์มีอยู่ผู้ทุกข์หามีไม่ การกระทำมีอยู่ผู้กระทำหามีไม่ ว่าไปได้เรื่อย จนกระทั่งการตายก็มีอยู่แต่ผู้ตายหามีไม่ เพราะงั้น ควรจะรู้ไว้เสียด้วยเป็นหลักอย่างหนึ่งว่า คำพูดที่รุนแรงกว่า กว่าครูก็มี มีอยู่เรื่อยๆแล้วก็ถูก ถ้ารุนแรงด้วย ถูกอย่างรุนแรง กระทั่งมาถึงคำเดี๋ยวนี้ที่ว่านิพพานคือตายเอ่ออยู่ที่ตายเสียก่อนตายเนี่ยแล้วคำพูดที่รุนแรงมาก รุนแรงกว่าที่พระพุทธเจ้าหรือ พระสาวกเคยพูดซ้ำไป นั่นอย่าประมาทคนชั้นหลัง ถ้าเขามองเห็นอะไรลึกเข้าไปเขาก็พูดใหม่ออกมาในรูปอื่นก็รุนแรงได้เหมือนกัน ทีนี้ยิ่งกว่านั้นผมอยากจะพูดไปเลยว่า ไอ้การที่ สาวกชั้นหลังพูดอะไรให้รุนแรงให้ชัดยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมนี่เป็นของธรรมดา ต้องมีอย่างแน่นอนและเป็นของธรรมดา ยกตัวอย่างในฝ่ายคริสเตียนศาสนาคริสต์ พระเยซูก็พูดเรื่อง ไม่มีเราไม่ให้มีตัวของตัวไม่เห็นแก่ตัว ให้เอาตัวไปให้เพื่อนบ้านเสียให้เอาตัวไปให้พระเจ้าเสียไม่มีตัวของตัวนี่ก็พูดอย่างเนื้อผ้าตามเนื้อผ้าธรรมดาอย่างนี้ ตามปกตินี่ ที่สาวกชั้นหลังเช่นเซนต์ปอล มาสอนพวกชาวเมืองโครินเธียนนี่ อย่างที่ผมเคยยกมาพูดเล่าให้ฟัง มาเป็นหัวใจของศาสนาคริสเตียนอย่างยิ่ง คือคำพูดเหล่านั้น เมื่อมีสามีก็ให้เหมือนกับไม่มีสามี มีภรรยาก็มีจิตใจเหมือนกับไม่มีภรรยามีทรัพย์สมบัติก็มีจิตใจเหมือนกับไม่มีทรัพย์สมบัติ มีทุกข์มีความทุกข์ก็มีจิตใจเหมือนกับไม่มีความทุกข์และมีความสุขก็มีจิตใจเหมือนกับไม่มีความสุข แล้วประโยคสุดท้ายว่าไปซื้อของที่ตลาดอย่าเอาอะไรมา นี่มันรุนแรงเท่าไหร่คิดดู มันเป็นสาวกพูด เอาเนื้อหาสาระของพระศาสดามาพูดใหม่เป็นคำพูดที่รุนแรงอย่างนี้ นี่เป็นของธรรมดา เนื้อความมันเท่าเดิม อย่ารู้สึกว่ามีอะไรเป็นของเราเป็นอันขาดเป็นของพระเจ้าถ้าพูดตัดบทก็เป็นของพระเจ้านะ ลูกเมียทรัพย์สมบัติเงินทองสุขทุกข์อะไรก็ตามไม่ของที่เราไปซื้อมาของพระเจ้า ไม่ใช่ของผู้ขายหรือของผู้ซื้อ มันที่เราถือมาไม่ใช่ของเรามันจึงไม่ใช่ได้จึงไม่ได้ถือมา นี่คือ หัวใจของศาสนาคริสเตียนซึ่งเป็นอย่างเดียวกับของพุทธ นั้นถ้าเข้าถึงหัวใจกันแล้วศาสนาทุกศาสนามันเหมือนกัน เป็นอันเดียวกันตรงนี้ ตรงที่ไม่มีตัวกูของกูนี่ นี่ถ้าเราจะเอาคำพูดว่าตายซะก่อนตายเนี่ยไปใช้กับคริสเตียนมันก็ได้เหมือนกันนะ คือเมื่อเราไม่รู้สึกว่าเรามีเรามีตัวเรามีของเรา มันก็คือตายแล้วก่อนตาย ตั้งแต่มีชีวิตอยู่เนี่ยตัวเราไม่มีแล้วมีค่าเท่ากับตายแล้ว มันเหลือแต่ ไอ้ นี่อะไรกายจิตเนี่ยร่างกายจิตใจที่จะแยกเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วแต่จะแยกดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณกันแล้วแต่จะแยกนะมันมีแต่อย่างนั้นนะแต่ธรรมชาติอย่างนั้นนะ ไม่มีตัวฉันไม่มีของฉัน อันนั้นนะมันมีสติปัญญาบ้างมีความโง่บ้าง แต่มีสติปัญญาก็ทำไปอย่างมีความโง่ทำไปอย่าง ถ้ามันมีความโง่มันก็คิดว่ามีตัวกู มีตัวฉันมีของฉัน ตลอดเวลาที่มันยังคิดว่ามีตัวฉันของฉันอยู่เป็นความโง่นะ พอมันเอาออกไปเสียไม่มีตัวฉันไม่มีของฉันเป็นธรรมชาติเป็นสมบัติของพระเจ้าของธรรมชาติอย่างนี้มันก็ฉลาดขึ้นมาทันที ทีนี้ใครมันรู้สึกไม่ได้ยากที่จะรู้สึกได้ ทีนี้ระวังให้ดีว่า ไม่มีความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกูนี่เรียกว่าตาย ตายแล้วก่อนตาย